Oh my god!
นี้นี่ไม่อยากจะบอก
มากูไม่ไหวแล้วกูเห็นพี่เอกเล่นแล้วกูไม่ไหวแล้วเอ้ย
อ่าไม่อยากบอกว่าด่านนี้กูเก่งมาก
ด่านนี้นี่กูหลับตาเล่นยังชนะเลย
เลย
เอาเฮียมันยึดยังไงวะ
แล้วแม่งอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
ยึดยังไงวะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันต้องยึดจุดเกิดดิมันยึดไงวะ
จริงดิ
เฮ้ยยึดจุดเกิดอะไรกูไม่รู้เรื่องกูเล่นเล่นน่ะเฮ้ยอยู่ไหนวะไอ้ไฮอยู่ไหนวะ
เออ เออ เออมันไกลไว้ด่านนี้มันกว้าง
ไอ้ไฮอยู่ไหนไม่รู้เลยเนี่ย
ไปมันอยู่ซ้ายไว้ซ้ายอย่างซ้ายเลยอะ อยู่ไหนวะ
ไหนวะ เฮ้ยไฮมึงออกมาดิ
อยู่ไหนวะ เอามาเนี่ยเออ
อ้าวแม่ง ทำไมด่านนี้แม่งหากันยากจัง
ด่านมันใหญ่ได้หลายคนไง
เออ
แม่งอยู่
แล้วมึงอยู่ไหนวะ นี่กูอยู่บ้านมึงเนี่ยกูอยู่บ้านมึงเนี่ย
กูอยู่บ้านกูเนี่ย
อ้าว
ไม่เห็นมีเลยเว้ย
เฮ้ยมึงผิดห้องปะวะเฮ้ยห้องเดียวกันนะนี่วะเฮ้ย
กูอยู่บ้าน
นี่ไงกูเจอแล้วตัดเลยตัดเลยตัดเลย
เที่ยวมันไหน อุ้ยอย่าทำกูอุ้ย
ตัดเลยตัดเลย
จะเอาใช่ไหมเออ
เออ เออมาดิมาเข้ามา
ไหนอยู่ไหนวะ
โอ้ยเอา
เข้ามามาเข้ามา
มึงเจอ มีปืดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตายตาย
no
มา
อะไรวะ
เข้ามา
ไอ้เหี้ย
อย่าง เลย
เข้ามา
มาเลยมึงบู๊มาเลยไฮมึงแน่จริงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลยนะ
ทำไมปีนบันไดมันปีนได้ช้าอย่างนี้
อ่ะมันไม่ใช่เจสัน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่มาแล้ว
ไอ้เหี้ยเก่งจริงมา
มึงจริงๆลงมา
เก่งจริงมึงลงมาเลยไอ้เก่งจริงมึงขึ้นมาไอ้
เอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
กูตุยหลังครับ
ลงมาเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบ
อู้ อู้
โอ้
มามึงมาเฮ้ยไฮเพื่อนมึงมาแล้วใครไม่รู้คนหนึ่ง
เมฟเลย ไม่มี
เฮ้ยนี่ไงมันให้ยึดเฮ้ยใช่ป่าวะ ไม่น่าใช่
กูมาแล้วมึง
ไหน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 วะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยอุ้ยชนกันชนกัน
อะไร โอ
อุ้ยเอ
้ ย
อ
เจ็บเจ็บ
น่าเศร้าใจ เอ้ยใคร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 โอ้โห
ใครวะไอเชสมาใหม่มีคนมาใหม่
อยู่ห้องเก็บอาวุธอ่ะมันอยู่ตรงนั้นอ่ะตรงหออะซ้ายมือ
ให้ยึดเหรอ
เยสคนเริ่มขาดอีกคนหนึ่งครบละ มา
กำลังยึดเลย
อยู่ไหนวะ
เยี่ยมยึดเสร็จแล้ว
มาเฮ้ยเฮ้ยหายมันยึดของเราอ่ะ โน เอาฐานขึ้นมาเฮ้ย
เดี๋ยวเจ็บครับ
ไหนวะกูว่าด่านเมื่อกี้ให้ฮาสุดละ
มามึงลงมามึงลง
เอ ออู
อยู่ไหนกันวะเย็ดแค่
้ ตอนตายมึงดูเลยเนี่ยนะอยู่ตรงนั้นอะ
มันยึดยังไงวะกูยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย
กดนั่งมั้งเห็นมันกดนั่ง
เออกดนั่งกดนั่ง มั้งนะกูไม่รู้
ไม่เห็นมันจะยึดเลยโว้ย
อยู่ไม่ใช่บ้านเรานะอยู่ตรงกลางเนี่ย
เฮ้ยใครโอ้โหตกใจหมด
เฮ้ยจะเอาใช่ป่ะครับ
มาไอ้ปอนมา ลงมาไอ้สัตว์ ลงมา
เฮ้ยใครวะอ๋อไม่ใช่หายละ
เฮ้ย
ลงมาไอ้ปอน
โอ้
มึงมา
หัวขาด
เลยมึงมาเลยมึงมาเลย
มันให้ยึดตรงกลางเนี่ย
โอ้ยนี่อันนี้แม่งอย่างหนังเมฟอะสไนมากูเล่นมั่งไอ้สัส
เก่าครับเจอได้
เจอได้ครับตัวตัวครับตัวตัว
ลูกซองดีกว่าครับแน่นอนสุด
ตกลงมันยึดยังไงวะ กูยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วพี่เขาอยู่ข้างบน
มันมีฐานลูกกระสุนปืนกับฐาน
เอ้ยอุ้ยอุ้ยโดนไปดอกหนึ่งโดนไปดอกหนึ่ง
เทียม
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนเอาเหี้ยกระสุนหมดพอดี้เว้ย
อู้ อู
มึงขึ้นมามึงขึ้นมา
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยระเบิดระเบิด
เฮ้ยเกือบตาย
เฮ้ย
มึงมาด้วย
ตั้งหลักก่อนกู
เฮ้ยมามา
ตั้งหลัก
มาเอ้ยระเบิดระเบิด
มันตายยังวะเออ
โอ้ยเอ้ยเอามึงไปลอยมันเหรอ
ตายหาไป
กลับบ้าน
เยี่ยมกดเลขแปดกดเลขแปดปึก
ไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ย
อุ้ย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 อู้มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอเจ
เยี่ยมโหดว่ะโหดว่ะ
อุ้ยไอ้หลอยอู้
อู้ตายเลย
ตายเลย
อืมเขา
น่าเศร้าใจ
น่าเศร้าใจ
มันยึดยังไงยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย
ไม่รู้
ถ้ายึดแล้วมันจะใช้เป็นไอ้นี่ไง checkpoint จุดเกิด
เยี่ยม
ยึดที่
มึงลงมาใครวะ
ที่นี่เอาอีกแล้วเหรอที่นี่เอาอีกแล้วเหรอ
ไปแล้วมาแล้ว
คนนี้นี่จะเอาอีกแล้วใช่ไหม
เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ยอ๋อมันอมตะอยู่เหรอ เอ้ยกูไม่รู้อะ
ทำไมไอ้ที่นี่มันล้านกูทุกตัวเลยวะ
เอ้ย
เฮ้ยคนนี้คนนี้
แต่รู้กูอย่างกากอะ
เหี้ยตายคู่ตายคู่ไม่เป็นไร
อวยตายคู่
มันเกิดตรงไหนวะ อ๋อมันเลือกเกิดได้
เกิดตอนตายดิ
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะชีวิตมันเป็นของเรา
อ๋อ
เยี่ยมกูได้เฉยเลย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบมันขึ้นมาดิมันขึ้นมาดิมันขึ้นมาดิเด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 
ขึ้นมาดิเว้ยน่าจึงขึ้นมาเลย
โอ้ยหลัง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 อุ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้ยโดนหลอยโอ้ยโดนหลอย
อ๋อถ้ามันยึดดาวเทียมอ่ะมันจะเกิดตรงนั้นได้
ก็เออ
ก็ใช่ไงก็บอกแล้วเป็น
เออเออ
checkpoint ไอ้ศาสตร์
แล้วเรายึดยังไงวะแส
ก็บอกแล้วว่ายึดไม่เป็นโว้ย เต็มตัว ไก่เราไป
ไก่ไหนไก่ไก่ไก่
แต่
double kill
double kill
ไก่ตัวที่สามครับไก่ตัวที่สาม
ไม่อมตะ
เอ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยกูมาร่วมสนุกด้วยแล้วอุ้ยอุ้ยจะโดนเลยอู้อู
ไอ้สัตว์โดน้ลาดโดนลาด
อู้อู้อู้สมน้ำหน้า
เกมมันจะอืดเกินไปแล้วนี่มันคนหรืออะไรเนี่ย
go go go
ไม่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ล่างข้างล่างอุ้ยโอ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 ้ยมันวิ่งอมตะมาไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยอย่างเมฟอะ
โดนโดน โดนโดน
แม่งวิ่งอมตะมา
โอ้ยหายแม่งรอล้าข้างล่างไอ้กาก
เราเรียกว่าฉลาดเว้ย
ฮะ ฉลาดที่ไหนเขาเรียกไอ้กาก
ยังกล้าพูด เอ้ยแม่งยิงกันได้นี่หว่าอู้ตาย
เฮ้ยไอ้รีบมา
น่าเศร้าใจน่าเศร้าใจ
ยิงยิงยิง
อู้ อู้
เยสยิงอัดรูครับ
ของด่านนี้ถ้าจะไม่ work
เยส คิวเบย
เย็ด
เหมือนจะ
อย่างเทพไหนวะไหนวะ เอ้ยมันมาแล้วอู้ตายเบย
ดับดับ
ตายเบย
ไปดับ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ไงอยู่นั่นไง
อุ้ยอุ้ยแม่งสาดมาแม่งสาดมา
นั่นไงอยู่นั่นไง
คนข้างล่างจะเอาครับคนข้างล่างเออ
สมหน้า
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งอมตะมาใครจะไปฆ่าไงวะ ทำไมมันวิ่งตัวกระพริบตลอดเวลาเลยอะ
ไม่ก็มันเพิ่งเกิดไง
โอ้ มันกระพริบนานไปแล้วนะเว้ย
ฮือฮือหายเหรอหายเหรอ
เหี้ย last shot กู
เฮ้ยมานี่ยังไงวะ อ๋อ
หน้าคือ
ไม่ให้กดอยู่กับที่แหละแล้วมันจะมีไอ้ตรง reload ข้างบนอ่ะเอ้ยโอ้โหกูตายเลย
กู
เฮ้ยระเบิดตุ่ม
ไอ้เหี้ยทำไมกูฆ่าใครไม่ได้เลยวะเนี่ย
เย้ได้ปืนใหญ่แล้ว
เอ้ยเพื่อน เยส double kill
สวัสดีเพื่อน
เยสคนนี้จะเอาครับคนนี้จะเอา
ไอ้เหี้ยกูฆ่าใครไม่ได้จริงๆด้วย
มา
ไม่นายนูบอะครับไม่นายนูบ
อู้หรือจะเอาครับหรือจะเอาอู้กูยิงเหี้ยเลยโอ้ยกูยิงมั่วโอ้ย เอากูกดโอ้ยพึ่ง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  โอ้ยทำไมเรานุบเลย ไม่ไหวละ
ตุ้ม เยสตุ้มสวยตุ้มสวย
เยี่ยมโดนด้วยเหรอ
โดนครับระดับนี้แล้ว โอ้ยตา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 ย
สไนมาแล้ว
sniper sniper
เฮ้ยกูกดผิด
เฮ้ยวันนี้เพื่อนวันนี้เพื่อน
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
ไอ้เหี้ยใครยิงระเบิดฮะ ยิงระเบิดยิงระเบิดได้ดีมาก
เฮ้ยมาแล้ว อุ้ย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 
ไอ้เหี้ยไม่ช่วยกูเลยมึงวิ่งไปไหนวะ
สวัสดีเพื่อนอุ้ย สวัสดีอุ้ย มันไม่ได้ครับ มันต้องเล่น shotgun ดีกว่า นะ <laughs>
เหี้ยเฉียวตูดเอ๊ะใครอยู่บนนั้นนะครับใครอยู่บนนั้นอ่ะเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บนะครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
ไอสัตว์เอ้ย อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยโอ้โหไม่น่าถอยหลังไปเลยแลกกันเลย
อุ้ยเอาไปแดก
เอาไปแลกสิ
อุ้ย อุ้ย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 เอาไปแดก
เฮ้ยจะจบแล้วเว้ย part หนึ่ง part หนึ่ง
ตายดิสัตว์เอ้ยตาย
อีก12 วิอีก12
โอ้
วิเท่านั้น
เย็ดแม่นยำแม่นยำเราจับวาง
เจ็ดตายเลย
เยี่ยมบาสุโคกไม่ใช่ อู้อู้ตกใจตกใจ
อุ้ยแผลโนวินื
ง อแพ้ตัวเดียวเอง
เออ
part หนึ่งจะจบแล้ว
ดูไว้
ครับ